เอาล่ะครับผม นี่ <laughs> เออ เราก็เพิ่งจะมาหาเล่น Free Fire เนาะไม่ใช่เพิ่งมาหาเล่นนี่เราก็เพิ่งจะกลับมาเล่น Free Fire นะครับ คือแบบว่าเราจะพาแบบว่า เด็กๆ หรือว่า สาวๆ นั่นแหละครับ <laughs> เออ เราจะพาไปเล่น rank อะไรเนี่ย เรา rank ไหนเนี่ย โอ้โห rank bronze นั่นแหละครับ เราจะพา rank bronze อุ้ย ไม่ใช่ เราจะพาสาวๆ ไปสู่ rank bronze กับเรากันนะครับ ไม่ใช่สาวนี่ เด็กๆ เราต้องเรียกว่าเด็กๆครับผม เดี๋ยวผมขอทักหา น้องๆหนูๆก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ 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 เอ้า เฮ้ยชิบหายแล้ว น้องๆหนูๆไม่มางั้นเราก็เล่นกับเพื่อนเราไปก่อน ก็มาเลย มาเลย <laughs> ด่วนๆเลยครับ แล้วเขาจะมาไหมเนี่ย ถามจริง แล้วดูการแต่งตัวของเราเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย ให้มาแต่งตัวของเราไหมเนี่ย มันแบบว่าอะไรกันวะ ไม่ใช่ดิ ไม่กดตรงไหนวะ แต่งตัว นี่ใช่ไหม แต่งตัวมันต้องแบบว่าดูมีภูมิฐานนิดนึงนะครับ นี่ต้องมีภูมิฐานนิดนึง หน้ากาก เสื้อเอาเป็น เสื้อนี้ได้ไหมโอเคไหม นี่ดิ เกือบเอาอะไรดี เกือบอันนี้ไหม เออ นั่นแหละ เกือบนี้แหละ สุดยอดเลย เพื่อนจะมาไหมเนี่ย รอเพื่อนนานมากๆเลย เดี๋ยวเนาะ มายังเนาะ เดี๋ยว เราต้องสร้างห้องก่อน จังหวะเนี้ย เลขห้องมันดูตรงไหนวะ ชิบหายแล้วกูใช่ <laughs> คือเราแบบ นี่ใช่ไหม ไอ้บัสนี่ไหม นี่ไง เชิญแม่งเลยนี่ไง มาเลย เฮ้ย เล่นไม่ได้เหรอ แรงสูงเกินไปเหรอ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยโอ้โห แรงว่ะเฮ้ย
<laughs> อะไรนะ อะไรนะ
อะไรนะ
ทำไมเสียงมึงเบาจังเลยวะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เสียงเบาหรือกูปรับเสียงเบาเองวะ พร้อมยังพร้อมยัง
แรงจับแล้ว
อะไรนะ
แรงเนี่ยโคตรจับ
โห
จับจับจับ
พอดีเพิ่งจะโหลดมาเล่นว่ะ
โอ้ย โอ้ยไงก็เทพ
เทพ
ดูชื่อก็รู้แล้ว
เทพแต่ก่อนนะเทพไอ้สัตว์ <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ไม่เล่นหลายปีแล้ว
ตอนเนี้ย ปีโป้คัมมี่อ่ะ
เออโอ้แต่งตัวเทพเกินพ่อหนุ่มอ่ะ เอาเลยป่ะเราจัดเลยป่ะล่ะ
เทพ จัดไปดิ
เอาเลยอ่ะไอ้ก็มาดิกลัวอะไรอ่ะ
เอาไม่แอดเพื่อนเลยเหรอ
ไอ้เพื่อนทำไมอ่ะเรามีเพื่อนกันอยู่แล้วเพื่อนในเฟซอ่ะ เอ้าเดี๋ยว
ฮะ
มึงคิดว่าไหวป่ะถามจริง
ไหนคนชื่อกัน
ไหวป่ะไหวป่ะ
โห โอ้โห ไม่มีชื่อสิงเลย
<laughs> ไม่มีหรอก
ไหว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 
ทำไมเสียงเบาเลยวะ
<coughs> ดีนะ
เสียงเบามากๆเลย
เออ
เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวนะกูอยากเมาไม่ได้ว่ะ มึงรู้ไหมว่า
ว่า
กูเล่นเที่ยอะไรของกูเนี่ย กู <laughs> เดี๋ยว
อะไรนะ
ยังไม่ได้ตั้งค่าไอ้ห่าเอ้ย
เออแล้วมึงก็ไปตั้งค่าเดี๋ยวกูพาลง
<laughs> เรียบร้อย เดี๋ยว
ไม่เอามึงพาลงแหละตั้งค่าเรียบร้อยแล้วพาลง
เดี๋ยวตั้งค่าก่อนแป๊บนึง ได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
เออพาลงด้วย
ได้อยู่ แล้วลงตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ย ได้หมดอ่ะ
ลงแม่งเลยอ้าวไอ้เหี้ยกูกดลง
สวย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 
แล้วกูลงที่ไหนเนี่ย กลัวอะไรอ่ะเรากลัวที่ไหนอ่ะใช่ไหม
เออชัวร์
คนอย่างเราไม่เคยกลัว
เออลงไปแค่ตายเริ่มใหม่
ใช่ไหม
เออ จะไปยากเย็นอะไร
ดู แรงเราก็รู้แล้วว่าเรามากับใครอ่ะ
เออชัวร์มากับสิทธิเทพ
มากับใครก็รู้
โอ้แม่งร่อนอย่างช้าเลยกูคิดร่อนนะ โอ๊ยข้างล่างมีคนเห็นปะมันร่อนอยู่น่ะ
ก็โดดต่อยไปเลยกลัวอะไรอ่ะ
ขวามือ มันจะเอาไอ้ปืนหันไปยิงเราดิ
ก็แค่ปืนอ่ะ
ฟาร์มคนไป ฮะ
ก็แค่ปืนธรรมดา
ปืนคืออะไรครับ
ปืนคืออะไรอ่ะก็แค่ลูกกระสุนที่มันบินได้เฉย
แค่ลูกกระสุนตัวมันก็แค่ลูกกระสุนเว้ย
เก็บไงวะ <laughs> กูเก็บของไป เอ้ยมึงยิงเลยอ่ะ
ไอ้ต้นไม้ต้นไม้เห็นปะ เห็นต้นไม้ปะ
ไหนอ่ะ
เออกูให้ดูต้นไม้ไม่ได้ดูคน ต้นไม้195นั่นนั่น
195เหรอ
เห็นยัง
เห็นเดี๋ยวกูยิงไม่โดน
มันล้มยัง อะไรอ่ะอย่าบอกว่าไอวอล
มันใส่ไอ้บอลมันใส่ไอ้บอลไอ้ห่าบ้าบอ
โอ้
โอ้มึงอะเกินไปแล้ว ยิงแตกเลยเปล่า ก็แค่ไอ้บอลธรรมดา
จะไปดิ เอากูจะตายแทน
แล้วกูจะทิ้งปืนไงวะเนี่ยกูไม่รู้
เอ้า
<laughs>
โอ้ตายตายตาย
เดี๋ยวนะ
จะตายแทน
กระเป๋ากดอ๋อ อ๋อเฮียไม่เนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> เราก็เพิ่งเล่นครั้งแรกอะเนาะเพิ่งกลับมาเล่นเนาะมันก็เป็นอย่างเงี้ย
สิ่งไม่เป็นไรอ่ะ เสียบปลั๊กหลวมอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยมันเป็นยังไง
มันช็อตอ่ะ
ช็อตๆนะ เป็นไรวะ
เออ
เดี๋ยว
โอเค
หายยัง
ฮะ
หายยัง
ยัง
มันเป็นยังไงวะ มันช็อตยังไง อ้าวไม่บอกกูด้วย อาการมันเป็นยังไงมึงเห็นคนไหมนะวิ่งเล่นอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เด็ดนะเฮ้ยคน
มึงเห็นไหมหน้าคนหน้า
ก้อนหินก้อนหินเห็นไหมเห็นไหม ขับรถไปหามันขับรถไปหามัน
มึงอะมอง <laughs> กูยังเล่น
ขับรถไปหามัน
ไม่เป็นเลยพ่อหนุ่ม
มีรถไหม
มันยิงกู
โอ้โหโหเจ็บโอ้ไอ้สิง
กูเนี่ยเจ็บกูเนี่ยเจ็บ
โอ้ตะไน
<laughs>
โอ้โหตะไน
เขาแค่ทนายธรรมดากลัวอะไรปะ
สิงแล้วก้อนหินล้มยังตัวตรงก้อนหินอะ
กูไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ กูมาหล
เล่นกับใครวะเนี่ย
บอยู่ถังแก๊สไอ้เหี้ยเกินไปปะ
สิง
อะไรอะ
วิ่งมาดิ
อะ
วิ่งมาดิ อ้าว เป็นศพแล้วก็ไม่บอกกูกูไปเถอะเฮ้ยเป็นศพโกงอ่ะ
อะไร เอ้า ไม่ตอนเนี้ยกูขยับเมาส์ไม่ได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวนะ
อ้าว
<laughs>
กูจะตายแล้ว
กูหามึงไม่เจอ
กูอยู่ตรงนี้ไอ้ข้างหลังมีคนหลังมีคน ข้างหลังมีคน
กลัวอะไร
กลัวกูล้มเนี่ยกูล้มแล้วเนี่ย
กลัวอะไร
โอ้อะ
กลัวอะไรเนี่ยกูตายเลยเป็นไง <laughs> โอ้ มึงอะเล่นอ่อนเนี่ยกูอุตส่าห์แบกมึงอะเนี่ย
เอามึงตายแล้วอ่ะ
<laughs>
เอาไปเอาไปเอาไป
กลัวอะไรก็แค่ลงแรงธรรมดา
ตัวลบไป11อย่าไปยอม
เป็นไงของกูเพิ่มอ่ะเป็นไงขนาดยังไม่ได้ยิงเลย
โอ้นี่
เห็นไหมกูอยู่ที่หนึ่ง
เหรอ
เออเหรอไม่กูเป็นไง
เมื่อกี้ทำอะไรอะ
ไม่กูเป็นอะไร
เมื่อกี้เอ้าหายแล้ว
อะไรของมึงวะ
เมื่อกี้มันกระตุกกอกแกรกกอกแกรกกอกแกรก
กูว่ามึงอาการหนักแล้ว
มึงอะไม่มึงอาการหนักตอนนี้
มึงนั่นแหละอาการหนักแล้ว
แกรก เพราะมึงป่วยปะเนี่ย
โทรศัพท์มึงอะอาการหนักแล้วไม่ไหวแล้ว
โทรศัพท์อะไรกูเล่น iPad
ฮะ
กูเล่นใน iPad
ก็นั่นแหละสไตล์เดียวกัน
เออไม่เดียวกัน
ถ้าไม่มีกูแรงมึงไม่ขึ้นหรอก
ลวกไปเมื่อกี้11อ่ะ
ไม่ถึงแรงกูอะ
ไปนอนไป
<laughs> เสียงมึงเบาอะเฮ้ยเดี๋ยวไหนวะ กูหรือว่ากูต้องปรับเสียงตรงนี้อีก มึงพูดดิ
พูดดิ
โอ้โหเสียงเพลงแม่งโคตรดังอะ
เอา มึงปิดเสียงเพลงนี่มาเอามาทำไมอ่ะ
เออนั่นแหละ อ่ะพูดดิ
พูดดิ
เออนั่นแหละ อ่ะอีกพูดอีก
พูดอีกดิ
เออแม่งเสียงดังดีว่ะ ไป กลัวอะไร
กลัวอะไร
มึงอะกลัวอะไร
มึงก็กลัวอะไร
ไม่เคยกลัว โอเคยิงไม่โดน